สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ทักทายสบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยสุผู้สุคนเมิดสุหม่องสุบอนเด้อครับ เด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโรดคือเก่าครับ มื้อนี้ช่างโรดก็อยู่ที่พิกัด โคกหนองนาคุณป้าพิษครับ อยู่บ้านโพนทองหมู่แปดตำบลนาแต้อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครครับ หลังจากพายุมาเมื่อวานนี้ครับ มื้อนี้ช่างโรดก็ได้มาส่องมาแยงเบิงโคกหนองนาเพิ่นเนาะครับ ว่ามีอีหยังเสียหายแน่ บรรยากาศเป็นยังไงติดตามชมกันเลยครับ บรรยากาศโคกหนองนาเพิ่นก็โอ้ มีของปลูกของอยู่ของกินหลากหลายครับ อ่าโดยเฉพาะตอนนี้กล้วยครับผม กล้วยน้ำว้า ปาดโช คือมะเขือใหญ่แท้ นะครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆเครือใหญ่ๆโอ้ ลมระเนระนาดเลยครับทั้งนี้ จากพายุมาเมื่อวานนี่ครับ ลมแห้งเติบเลยครับเมื่อวานนี่ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงว่าซั่น ข่าวพยากรณ์เมื่อวานนี่ครับ โอ้ ลมไป สองต้นครับ ขนาดเอาไม้ค้ำไว้ครับก็ยังบ่อยู่ครับผม พามาชมบรรยากาศรอบหัวรอบสวนนะครับเด้อ พุ่นน่ะทางนี้กะ ทางนี้ก็ลมกันครับพี่น้อง อือ ลมแหงผลึกครับเมื่อวานนี่ สั่งโหลดอยู่หน้ากะโห ว่าแม่นหลังคาสิเปิดครับ มีกล้วยทางนี้กะ โอ้เกือบล่มครับอันนี้กะ เพิ่นค้ำไว้อยู่ อย่างงามเลยกล้วยเราเพิ่นน่ะ อืม ครับ โรงองุ่นเด้เป็นจังได ยังอยู่ครบไหม อ๋อ หลังคาก็ยังอยู่ครบครับ ยังบ่เปิดครับ โอ้อย่าเปิดเถอะ เปิดมานี่ละโอ้พอแห้งแล้วครับงานเข้าสังโรด <laughs> เนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยเปิดออกเลยครับ เปิดกองจูบหมูบอยู่พื้นเลยครับโครงหลังคา <laughs> <laughs> ปีกายนี่ก็ ช่างโรจน์ก็ได้ซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ แข็งแรงทนทาน แสดงว่าผ่านครับ ผ่านพายุฤดูแล้งปีนี้ไปได้ก็ ถือว่าโอเคเลยครับ นี่ครับเบิ่ง องุ่นอยู่เทิงเครือเพิ่น อ่า นะครับเต็มไปด้วยองุ่น เบิ่งรางน้ำเด้ นี่ครับรางน้ำก็ ได้การเราก็ได้ เบิ่งจักแห้งบ่แห้งครับเมื่อวานนี้ จนน้ำหงน้ำล้นให้นาครับพุ่นนะ ให้นาทางนี้เพิ่นทำการหว่านแล้วเรียบร้อยเด้อครับเด้อ นะครับ ข้าวเกิดเต็มเลย ข้าวขึ้นเป็น สองสามนิ้วแล้ว นะครับ คือหงแต่ให้นี่ซะ ให้ใต้นี่ก็คือบ่หง เออ แปลกเนาะครับเนาะ นี่ครับ ให้ใต้นี่ผัดบ่หงนี่ นี่ครับ <laughs> ผัดหงอยู่แต่ให้เทิงหั่น เออเนาะ <laughs> แปลกครับ ทางนี้บ่หง หงแต่อยู่หม้องเดียวฝนก็ได้ พามาชมบรรยากาศภายในโรงเรือนองุ่นครับ โอ้ ตอนนี้ก็ กำลังสุกได้ที่แล้วครับ พุ่นนะครับ อื้อหือ เป็นปุ่มเป็นพวงสวยงาม อันนี้เพิ่นก็ทำการตัดขายคู่มือเด้อครับเด้อ นี่ครับ มีคนมาชมมาชิมฮอดสวนเพิ่นก็ตัดขายอยู่นี่เลยครับ ให้ลูกค้าตัดเองเลย มีกรรไกรให้ตัดพร้อมเรียบร้อยครับผม เพราะว่าลูกค้ามักพวงใด ชอบพวงใดก็เลือกตัดกันได้เลยครับ นี่ครับ อย่างงามเลยเราก็ได้ อืม เบิ่งทางนี้ ทางนี้ อู้ น่าจะเป็นคนละสายพันธุ์ครับ เพราะว่าทรงหน่วยมัน คนละแบบคนละอย่างเนาะ นี่ครับทางนี้ก็ หน่วยใสๆแบบนี้เลยครับ อืม พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้กะ จะได้เปรียบครับ เพราะว่าได้มาซิมค่าสวนค่าต้นแบบนี้ ก็จะได้อารมณ์หรือว่าบรรยากาศอีกแบบนึงเนาะครับเนาะ นี่ครับ หน่วยอย่างงามเลยเราก็ได้ โอ้ เป็นตาแสบคัก ผลพวงนี้ครับ พวงนี้สุกแห้ง พุ่นนะ อ่าตัว สุกจนได้ที่แล้วครับนี่ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ซึ่งเพิ่นก็จะมีสีเขียวแบบนี้ครับ อืม ตะสะอ่อนครับพี่น้อง ว่าแม่นหมังย่อมเนาะ <laughs> ถ้าเป็นเหลี่ยมนี่ก็ว่าแม่นหมังย่อมแหละครับ พูดนะครับ อุ้ยพวงใดกะ มีแต่พวงงามๆพวงดกๆครับ อืม พูดนะ นี่ครับ อย่างงามเลย โทษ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  อืม หมากองุ่นนี่เป็นยังซี่เนาะครับเนาะ นะครับทางนี้กะ อ๋อเพิ่นก็จะออกแดงๆหน่อยๆเนาะ ประมาณนี้ครับ อันนี้บ่ฮู้ว่าสายพันธุ์หยังครับช่างโดดก็บ่ฮู้ เพิ่นก็บ่ได้ ติดป้ายเนาะ อ่านี่ครับ อืม โอ้ต้นนี้นี่ สีเขียว ส่วนต้นนี้นะ จะเป็นสีดำครับ นี่ครับสีดำ สวยงามครับ
ตะเวนแยงตา เวลาห้าหกโมงแลง วัวควายกำลังเข้าแลง แกว่งหางไล่ยุงในคอก ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไล่ยุงในตรอกขายแหงสู้แบบวันต่อวัน ป่านนี้บ้านเฮา กินข้าวแลงห่วมพาม่วนใจ จำป่นปลาเค็งแม่ไข่ ลวกยอดผักใส่ข้างบ้าน มาเด้อกินข้าวเสียงยายเฒ่าเอิ้นเอาลูกหลานแต่เฮาหลายปีที่ผ่าน วิ่งไล่ความฝันต่อไป พ่อแม่ที่รอ
สวนทางนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนครับผม มื้อนี้ทางสวนทุเรียนกะ บ่ได้ขึ้นน้ำนะครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนตก ช่างโรจน์สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ฝ้าลงเมื่อวานนี่ครับ ฝ้าผ่าเปี้ยงหม่องนี่เลยครับพี่น้อง ต้นสักครับ ต้นสักที่ตายแล้วนะครับเด้อ ยืนต้นตายตั้งแต่ปีกาย กาเนื่องจากว่าฝ้าผ่าคือกันครับพี่น้อง ปีกายนี่กาฝ้าผ่า ฝ้าผ่าจนยืนต้นตาย มาปีนี้ก็ผ่าอีกครับพี่น้อง นี่ครับ แหลกแบบนี้เลยครับ โอ้ บ่ธรรมดาครับ ถ้าต้นไม้ต้นใด ที่เคยฝ้าผ่าเนาะ มันก็จะผ่าอยู่ตลอดเด้อครับเด้อ เท่าที่ช่างโรจน์สังเกตเห็นมาหลายๆต้นครับ ก็สิเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ครับ อ่าแบบ ผ่าแบบผ่ากลางลงมาแบบนี้เลยครับนี่ครับ ผ่าเคิงลงมาอย่างงามเลยครับพี่น้อง อืม เป็นตาย้านอีหลีครับ นี่ครับ ความเสียหายจากฟ้าผ่า โอ้ เป็นตาย้านอีหลีเนาะครับเนาะ มันคือภัยหรือว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติครับพี่น้อง อ่า ไม้กะ อย่างงามเลยครับพี่น้อง เป็นไม้สักเนาะ อายุนี่น่าจะ สิบกว่าปีถึงสามปีนี่แหละครับ ต้นสักเพิ่นปลูกครับพี่น้อง ส่วนต้นที่ยังอยู่ก็ยังอยู่ครับนี่ครับ สี่ห้าต้นอยู่ ต้นที่ยังอยู่ก็ได้ แต่ว่าต้นที่ตายนี่รู้สึกว่าเป็นต้นใหญ่กว่าหมู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ต้นใหญ่พี่ ต้นใหญ่กว่าหมู่เลย เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนครับ อืมนี่บ่เพิ่นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า อยู่บริเวณนี้ มีของดีครับ มีของดีอิหยังก็บ่ฮู้ครับ อาจจะเป็นอยู่บริเวณนี้ มีสมบัติหรือว่ามี อ่าสิ่งของมีค่าฝังอยู่ในแถวๆนี้ก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ฟ้าก็เลยผ่า อ่า แล้วของดีแล้วเป็นหยังฟ้าคือผ่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เออแปลกคือกันเนาะครับ พู้นน่ะ อืม